ชาดก 500 ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่า ขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ จุลลกเศรษฐี ชาดกว่าด้วย ความฉลาดในการสร้างฐานะ ในสมัยพุทธกาลขณะที่องค์พระบรมศาสดาทรงสอดส่องพระพุทธญาณ ณ วัดชีวกัมพวัน กรุงราชคฤห์ เพื่อโปรดเวไนยสัตว์ผู้ตกทุกข์ ดังที่ทรงบำเพ็ญอยู่เป็นนิจ พลันสายพระเนตรทรงเห็นภิกษุหนุ่ม จุลปัณฐกะ ที่ท้อถอยสิ้นความเพียร เนื่องด้วยสติปัญญาทึบ ทำไมเราถึงได้ด้อยปัญญาเช่นนี้นะ ไม่บรรลุธรรมซะที สึกซะดีกว่า พระพุทธองค์จึงทรงเสด็จไปรอภิกษุองค์นี้ที่ซุ้มประตูวัด เทศนาสั่งสอนแล้วทรงเนรมิตผ้าขาวให้ผืนหนึ่ง เจ้าจงบริกรรมภาวนา และลูบคลำผ้าขาวนี้ อย่าได้ว่างเว้น จากนั้นพระพุทธองค์ก็เสด็จจากไปทิ้งพระหนุ่มไว้ผู้เดียว ภิกษุหนุ่มได้เจริญภาวนาและลูบคลำผ้าขาวตามคำสั่งของพระพุทธองค์ได้มิว่างเว้น มิช้านานผ้าขาวนั้นก็คล้ำมอ พระหนุ่มจึงเกิดความคิด สังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยงแท้ สัมผัสแต่สิ่งสกปรก วาระนั้นพระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยพระญาณ จึงเปล่งพุทธวาจากับภิกษุหนุ่ม ได้ยินดุจประทับตรงหน้า ผ้านั้นเศร้าหมองด้วยธุลีฉันใด ใจของคนเราก็ฉันนั้น เจ้าจงชำระธุลีแห่งจิตใจ คือ ราคะโทสะโมหะ ทั้งสามประการนี้ออกเสียให้สิ้นเถิด รุ่งขึ้น สังฆมณฑลก็ขานพระคุณพระพุทธองค์กันถ้วนหน้า ด้วยเหตุที่เปลี่ยนพระปัญญาทึบให้บรรลุธรรมได้ชั่วยามหนึ่ง ในกาลอดีตตถาคตก็เคยช่วยเขาให้เกิดปัญญาสร้างฐานะมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง ย้อนไปในอดีตกาล กรุงพาราณสีที่รุ่งเรืองและคับคั่งไปด้วยการพาณิชย์ กล่าวกันว่ากรวดทรายกลางถนน ณ ที่แห่งนี้ดุจทองคำและอัญมณี หากใครจะมีปัญญาหยิบเอาไป เศรษฐีผู้หนึ่งนามจุลกะ ท่านเป็นบัณฑิตผู้คาดการณ์ใดไม่เคยพลาด ด้วยความสามารถในวิชานิมิตพยากรณ์ วันหนึ่งท่านเศรษฐีผู้นี้ได้นั่งรถม้าผ่านกลางใจเมือง เห็นหนูตายอยู่บนพื้นตัวหนึ่ง ท่านพินิจดูแล้วก็ทำนายออกมา หากใครมีปัญญาย่อมสามารถนำหนูตายนี้ไปเป็นทุนให้เจริญรุ่งเรืองได้ มานพหนุ่มคนหนึ่งได้ยินคำที่เศรษฐีบัณฑิตกล่าว ด้วยความศรัทธาจึงเก็บหนูตายนั้นไว้ แล้วเขาก็พบกับป้าใจบุญคนหนึ่ง พ่อหนุ่ม หนูตายตัวนั้นน่ะ ป้าขอซื้อได้ไหม ป้าจะเอาไปให้แมวป้ากิน ด้วยความยินดีจ้ะป้า แล้วมาณพก็ได้เงินมาหนึ่งกากนึก จากซากหนูตาย ซึ่งเป็นเงินเพียงน้อยนิดเหลือเกิน จากนั้นเขาก็นำเงินที่ได้ไปซื้อน้ำอ้อยจากไร่ เพื่อเอามาไว้บริการคนเก็บดอกไม้ที่กลับมาจากป่า ท่านกลับมาจากการเก็บดอกไม้คงเหน็ดเหนื่อยกันแล้ว ดื่มน้ำอ้อยให้ชื่นใจเถิด ชื่นใจเหลือเกิน เจ้าเอาดอกไม้เนี่ยไปเป็นการตอบแทนน้ำใจที่เจ้ามีต่อพวกเราแล้วกัน ชายหนุ่มนำดอกไม้ที่ได้ไปขาย พอได้เงินมาวันรุ่งขึ้นเขาก็นำเงินไปซื้อน้ำอ้อยอีก ครั้งนี้เขาลงทุนนำเข้าไปบริการถึงในป่า ซึ่งทำให้เขาได้ดอกไม้มามากยิ่งขึ้น ชายหนุ่มปฏิบัติเช่นนี้อยู่ทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ในต้นฤดูฝนพายุพัดแรงจนกิ่งไม้หักโค่นเกลื่อนอุทยาน มาณพหนุ่มจึงใช้ปัญญาที่ชาญฉลาด อาสาขนกิ่งไม้เหล่านั้นออกมา เด็กๆมาช่วยกันขนกิ่งไม้เหล่านี้หน่อยแล้วจะให้น้ำอ้อยเป็นรางวัล ช่วยกันขนเร็ว พวกเราจะได้กินน้ำอ้อยให้ชื่นใจไปเลย มาณพนำกิ่งไม้เหล่านั้นไปขายเป็นฟืนให้กับชายปั้นหม้อ ซึ่งครั้งนี้เขาได้เงินถึง 16 กหาปณะ กับโอ่งขนาดใหญ่อีกหนึ่งใบ ด้วยน้ำใจอันดีงาม เขาจึงนำโอ่งใบนั้นไปใส่น้ำให้เหล่าคนเกี่ยวหญ้าของพาราณสีได้ดื่มกินกัน ทุกคนซาบซึ้งในน้ำใจของเขา และพร้อมจะให้ความช่วยเหลือทุกครั้งที่เขาต้องการ ถัดจากนั้นอีกไม่กี่วัน มีกองม้าถึง500ตัวเข้ามายังพาราณสี ชายหนุ่มจึงขอจองหญ้าจากคนเกี่ยวหญ้าเหล่านั้นไว้ทั้งหมด ท่านเป็นเจ้าของหญ้าทั้งหมดนี้ใช่หรือไม่ ข้าขอซื้อหญ้าให้ม้าข้ากินหน่อยเถอะ หญ้าทั้งหมดในละแวกนี้เป็นของข้าเอง ชายหนุ่มได้เงินจากการขายหญ้าทั้งหมด 1,000 กหาปณะ แล้วโอกาสในการลงทุนก็เข้ามาหาเขาเอง วันหนึ่งมีเรือสำเภาบรรทุกสินค้าเข้ามาทอดสมอ ชายหนุ่มเห็นเรือเหล่านั้นก็เกิดปัญญาในการลงทุน รีบแต่งกายภูมิฐาน แล้วไปเช่ารถม้า ลุง ข้าขอเช่ารถม้าที่แพงที่สุด ได้เลยเจ้าพ่อหนุ่ม มาณพหนุ่มได้นำเงินที่มีทั้งหมดไปวางมัดจำสินค้าในเรือบรรทุกสินค้าเหล่านั้นทุกชิ้น อะไรนะ สินค้าเหล่านี้ถูกท่านจองไว้หมดแล้วเหรอ ใช่ ถ้าพวกท่านต้องการสินค้าไปขาย ท่านก็ต้องซื้อจากข้า ภายในวันเดียวชายหนุ่มเจ้าปัญญาก็สามารถหาเงินสดได้ถึง200,000 กหาปณะ มานพหนุ่มที่เคยเป็นแค่ชายข้างถนน มาบัดนี้ได้กลายเป็นเศรษฐี และด้วยความกตัญญูรู้คุณ เขาจึงนำเงิน100,000 กหาปณะไปกราบขอบคุณท่านจุลกะเศรษฐี ผู้ที่ทำให้เขาได้เงินมามากมาย จากการเก็บหนูตายบนถนนแค่เพียงตัวเดียว เจ้าช่างมีน้ำใจดีงาม และช่างเป็นคนกตัญญูรู้คุณ ด้วยความดีของเจ้า ข้าจะยกลูกสาวของข้าให้เจ้า ช่วยดูแลลูกสาวของข้าแทนข้าด้วยนะ ในกาลต่อมาจุลกะเศรษฐีก็ได้สิ้นชีวิตไปตามยถากรรม มาณพหนุ่มจึงได้แต่งงานครองคู่กับลูกสาวผู้เป็นทายาทเพียงคนเดียวของจุลกะเศรษฐี อย่างมีความสุขและได้ครอบครองสมบัติทั้งหมดของจุลกะเศรษฐีสืบต่อไป คนมีปัญญาเฉลียวฉลาดย่อมตั้งตนได้ด้วยทุนแม้น้อย ดุจคนก่อไฟน้อยๆ ให้เป็นกองใหญ่ฉะนั้น มาณพในครั้งนั้นต่อมาคือ พระจุลปัณฑกะ จุลกะเศรษฐีครั้งนั้นคือ พระชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก 500 ชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ